สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน แหล่งรวบรวมไอเดียแบบบ้านทุกๆแบบ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะมีแผนสร้างบ้านในอนาคต และวันนี้เราขอนำเสนอแบบบ้านชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์น ใครที่ชอบต้นไม้อาจจะถูกใจไม่น้อยเลยนะคะ โดยบ้านหลังนี้มาจาก เฟซบุ๊ก ของคุณสุนัยพร นนทวงศ์ ซึ่งมีผู้ชมแห่กันมาคอมเมนต์และกดไลค์กันมากมาย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้ภายนอกเป็นโทนสีเทาขาว ซึ่งเป็นสีที่ฮิตกันมากๆในสมัยนี้ บ้านมีการยกตัวสูงขึ้นจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ หลังคานั้นเป็นทรงเพิงแหงน มุงด้วยเมทัลชีท โดยสังเกตว่าผนังด้านบนกุด้วยไม้ฝ้าสีเทา ซึ่งเป็นที่โดดเด่นของลักษณะบ้านหลังนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ มองเผินๆ บ้านหลังนี้ก็คล้ายรีสอร์ทไม่ใช่น้อยเลยนะคะ น่าอยู่มากๆ บันไดทางขึ้นนั้นอยู่ตรงกลางบ้าน หน้าต่างและประตูเป็นแบบบานกระจกสำเร็จรูป พื้นที่ของบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ จึงทำให้มีการต่อเติมบริเวณด้านข้าง สามารถทำเป็นมุมพักผ่อนได้อย่างสะดวก และที่บอกไปเบื้องต้นว่าทำไมใครที่ชอบต้นไม้อาจจะต้องถูกใจบ้านหลังนี้ เห็นจากบริเวณหน้าบ้านนั้น มีการปลูกต้นไม้เพื่อให้ความร่มเงาร่มรื่น สองต้นที่อยู่ข้างหน้าซ้ายและขวา นอกนั้นจะเป็นต้นที่ขนาดกระทัดรัดพอดีที่ปลูกลงกระถาง วางขนานไว้กับหน้าบ้าน มองแล้วก็รู้สึกสดชื่นและสบายตาเลยนะคะ บริเวณหลังบ้านนั้นมีบันได สามารถเดินขึ้นลงไปในตัวบ้านได้อย่างสะดวก ในส่วนของหลังบ้านตกแต่งแบบเรียบง่าย โดยมีการนำบัวปูนและไม้ฝ้ามาเป็นองค์ประกอบในการตกแต่งบ้าน ทำให้บ้านดูสวยขึ้นมาก ส่วนที่ต่อเติมเป็นระเบียงนั้นเหมาะแก่การพักผ่อนอย่างมากนะคะ เพราะพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ใครมีไอเดียก็สามารถหาเปลมาแขวน นอนกลางวันได้อย่างสบายเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งของระเบียงข้างบ้าน มีการตกแต่งราวกันตกด้วยโครงเหล็กสีขาว ต้นไม้ที่ปลูกวางตกแต่งจากหน้าบ้าน มาถึงบริเวณด้านระเบียงด้านข้างด้วยค่ะ เข้ามาดูต่อที่ห้องโถง มีพื้นที่ที่กว้างมากๆ ทุกอย่างเป็นโทนสีขาวทั้งหมด แบบว่าน่าอยู่มากๆเลยค่ะ มาต่อที่ห้องนอนห้องแรก การตกแต่งคล้ายกับห้องโถง ยังคงคอนเซปต์สีขาว ทำให้ห้องนอนดูโปร่งสบายน่านอนมากๆ ห้องนอนห้องที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ และนี่คือห้องนอนห้องสุดท้าย ห้องที่สาม ในส่วนของห้องครัวนั้นเป็นครัวขนาดกระทัดรัด ด้วยพื้นที่ที่จำกัด มีการติดตั้งเคาน์เตอร์ใช้สอยเป็นรูปตัว L และอ่างล้างจานสองหลุม ทำให้สะดวกสบายต่อการใช้งานมากขึ้น มีหน้าต่างทำให้ระบายอากาศได้ดี ในส่วนของห้องน้ำนั้น ปูด้วยกระเบื้องสีเทาแบบกันลื่น แบ่งโซนแห้งและเปียกได้อย่างชัดเจน สรุปแล้วบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ถือว่าออกแบบได้คุ้มค่าและได้สวยงามมากเลย เพราะงบประมาณในการสร้างเริ่มต้น ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนบาท โดยมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องโถงรับแขก พร้อมทั้ง หนึ่ง ระเบียงหน้าห้องนอน ผลงานการก่อสร้างยกให้กับทีมงาน เอส ซี Design รับออกแบบบ้าน หวังว่าบ้านหลังนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ทั้งช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ